สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันที่ Jiaranai Fish Farm อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวผมถอยมาหลังถอยหลังมาหน่อยนะ ก็วันนี้ก็จะอยู่กับการเลี้ยงปลาหางนกยูงใน อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ แล้วก็ใกล้ครึ่งร้อยแล้ว ใน อี พี นี้นะครับ ผมก็จะพูดเกี่ยวกับการรับมือนะครับ การเข้าหน้าฝนนะ เดี๋ยวผมปิดปั๊มลมช่วงถ่ายแป๊บหนึ่งแล้วกัน เสียงจะได้เบาๆนะฮะ ก็ ไหนโอเค โดยช่วงนี้ก็เข้าใกล้แบบไม่ใช่เข้าใกล้สิ เข้าสู่หน้าฝนอย่างเอ่อเต็มรูปแบบกันแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาบอกถึงวิธีการเตรียมตัวนะครับ รับมือนะครับ แล้วก็ข้อดีข้อเสียของฤดูกาลนี้แล้วกันนะครับ โดยหลักๆเนื้อหาในวันนี้ก็จะเป็นการบรรยายเสียส่วนใหญ่ครับนะ ก็จะได้ก็จะไม่ค่อยมีการทำให้ดูสักเท่าไหร่นะฮะ โดยการเตรียมตัวรับมือหน้าฝนนะครับ จะมีอะไรบ้าง แน่นอนว่าช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ยังมีความแบบร้อนๆบ้างในบางวันอยู่นะครับ แล้วก็การที่บางทีฝนก็ตกมาแล้วตอนกลางคืนก็จะเย็นจัดนะครับ การที่แบบกลางวันร้อนๆแล้วก็ฝนตกมาแล้วก็อยู่ดีน้ำก็เย็นเจี๊ยบไปเลยเนี่ยครับ มันก็จะส่งผลต่อสุขภาพปลาได้ก็อย่างก็ให้ให้เรายึดโยงกับตัวคนเราเองนี่แหละนะครับ ถ้าเกิดแบบว่า เนี่ยมากลางวันร้อนๆแล้วก็มีฝนตกใส่อากาศเย็น เย็นๆไปเลยเนี่ยมันก็จะป่วยได้ ปลาก็เหมือนกันนะครับ ก็ช่วงช่วงนี้นะครับ มันก็อาจจะมีโรค อิกนะครับ หรือว่าโรคจุดขาวอะไรเงี้ยนะครับสำหรับช่วงที่อุณหภูมิมันแบบ เปลี่ยนค่อนข้างมากนะครับ ก็จะเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะครับ เราก็สามารถ ป้องกัน อ่าแล้วก็สามารถสังเกตเราต้องหมั่นสังเกตอาการปลาบ่อยๆนะครับ ช่วงที่ยังเป็นช่วงต้นฝนอยู่นะครับ ก็ฝนมันตกลงมาเนี่ยครับบางทีมันชะล้างเอาสิ่งสกปรกลงมา คือถ้าเกิดฝนน่ะมันตกหนักๆต่อเนื่องหลายๆวันน่ะ อันเนี้ยไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือฝนที่มันแบบว่าฝนแรก ฝนที่มัน ทิ้งช่วงไปนานหลายๆวัน แล้วสภาวะอากาศมันมีแบบมีฝุ่นมีละอองอะไรไปสะสม มีเชื้อโรคไปสะสมเยอะๆ แล้วมันตกลงมาทีเดียวครับ แล้วมันก็พาเชื้อโรคลงมาในอ่างปลาของเราแบบทีเดียวนะครับ แล้วฝนที่น่ากลัวที่สุดก็คือฝนที่ตกไม่หนักนะครับ แล้วก็เอาสิ่งสกปรกลงมาเนี่ยไว้ในอ่างเราเต็มๆนะครับคือถึงแม้จะมีหลังคาคลุมนะครับ แต่ว่าละอองฝนนะครับ ที่พัดแล้วก็ชะลงมาเนี่ยครับ สู่บริเวณที่เลี้ยงเราเนี่ย ก็จะนำพาไปสู่การป่วยการป่วยของปลาได้นั่นเองนะครับ เพราะงั้นวิธีเราจะแก้ไขแล้วก็รับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ยังไงนะครับ ถ้าเกิดฝนตกให้เราคิดไว้ก่อนเลยว่า วิธีที่ดีที่สุดก็คือเราเปลี่ยนถ่ายน้ำทันทีนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าบางทีมันเยอะมันก็อาจจะไม่ทันท่วงทีนะครับ แต่สำหรับคนที่มีน้อยๆเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับ เราเลี้ยง outdoor อย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็วันไหนฝนตกมา อ่ะสมมุติฝนตกวันนั้น ถ้าเกิดวันนั้นเราว่างเลยแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนถ่ายน้ำให้น้องนะครับ ใช้น้ำที่พักไว้เหมือนปกติเหมือนเราเปลี่ยนน้ำให้ปลาทั่วไปเลยแล้วจะดูดขี้ดูดอะไรเนี่ยก็แล้วแต่เรานะครับ ก็ให้เราเปลี่ยนน้ำให้น้องๆเลยนะครับ เพื่อที่ว่า เนื้อไหมสิ่งสกปรกฝนเนี่ยมันจะมีความเป็นกรดนะครับ นอกจากว่า คือ พี เอช มันเปลี่ยนฉับพลันแล้ว แล้วมันก็ยังมีสิ่งสกปรกเพิ่มขึ้นมาในระบบแบบฉับพลันทันใดด้วยนะครับ เพราะงั้นการเปลี่ยนน้ำให้น้องเนี่ยครับ ดึงกลับมาสู่แบบว่าความเป็นปกติเดิมที่น้องอ่ะเคยอยู่นะครับ น้องก็จะไม่ได้รู้สึกว่า เออมันเปลี่ยนแปลงไปมากนัก แล้วสิ่งสกปรกและเชื้อโรคต่างๆนะครับ ก็จะบรรเทาลงจะจางลงไปนั่นเองนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้มันมีแบบ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะร้องดังมากนะครับ ผมก็เลยหยุดไปดูกัน แล้วก็จบเนื้อหาตรงนั้นพอดีนะครับ อันนั้นก็คือในส่วนของวิธีการป้องกันและรับมือกับหน้าฝนเบื้องต้นนะครับ ต่อไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อดีแล้วก็ ประโยชน์ของหน้าฝนนะครับ อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับ ว่าหน้าฝนเนี่ยจะเป็นฤดูแห่งการเพาะพันธุ์ปลาเลยนะครับ ไม่ว่าจะปลาอะไรก็ตามก็จะผสมติดง่ายออกลูกออกมาแข็งแรงโตได้ง่ายในช่วงนี้นะครับ หน้าฝนนี่แหละ ก็คือเดี๋ยวผมเท้าความไปถึงกับว่า แต่ธรรมชาติเดิมแล้วอะทำไมหน้าฝนนะครับ มันถึงเป็นฤดูที่เป็นฤดูสำหรับ ผสมพันธุ์ปลานะครับ มันคือเป็นฤดู ฤดูผสมพันธุ์ตามสัญชาตญาณของมันนะฮะเพราะว่านึกสภาพปลานะครับ ในหน้าฝนนะฮะน้ำมันก็จะขึ้นมาเต็มกว่าปกติใช่ไหมการที่น้ำมันเต็มน้ำมันท่วมนะครับ คือแหล่งน้ำหลาย ๆ แหล่งอะฮะมันจะเชื่อมถึงกันนะทำให้ปลาแหล่งน้ำแต่ละแหล่งอะมันสามารถว่ายไปหาสู่กันได้นะครับ เพราะงั้นการที่ปลาเนี่ยครับ มันเชื่อมกันหลาย ๆ แหล่งใช่ไหมตัวผู้แหล่งเนี้ยไปผสมแหล่งนู้นได้ ตัวผู้แหล่งนู้นมาผสมแหล่งนี้ข้ามกันไปข้ามกันมาครับ จะทำให้สายเลือดของปลาเนี่ยฮะมันจะไม่ชิดนะครับ โดยธรรมชาตินะครับ อันนี้เป็นกลไกกลไกโดยธรรมชาติของน้องปลาเขานะครับ เพราะงั้นนะฮะถ้าเกิดอยากผสมปลาให้ติดง่าย ลูกออกมาแข็งแรงนะครับ ก็ออกมาช่วงหน้าฝนเนี่ย ปลามันก็จะมีโอกาสรอดเยอะรอดสูงนะครับ แล้วก็จะมีปริมาณมากนะครับ แล้วก็ เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่หน้าหนาวนะครับ ปลามันก็จะต้องโตให้สมบูรณ์แข็งแรงพอในระดับหนึ่งนะครับ เพื่อก่อนก่อนที่จะไปสู่หน้าหนาวนะฮะที่ระบบการเผาผลาญอะไรมันจะน้อยลงนะครับผม เพราะงั้นนะฮะ การที่เราจะ เพาะปลาแล้วก็เริ่มเลี้ยงปลานะครับ การเริ่มเลี้ยงปลาในหน้าฝนนะครับ ก็เป็นอะไรที่ง่ายนะครับ เพราะว่าหนึ่งคืออุณหภูมินะครับ จะไม่สูงเท่าหน้าร้อน หน้าร้อนเนี่ยอุณหภูมิสูงมาก พออุณหภูมิสูงมากๆ แล้วตอนกลางคืนมันสวิงไปสวิงมาอย่างเงี้ย ปลาเนี่ยฮะมันจะป่วยได้ง่ายแล้วก็ร่วงได้ง่ายนะครับ หน้าฝนเนี่ยก็คือ ลดปัญหาเรื่องอุณหภูมินะครับ แล้วก็อย่างที่สองก็คือ อุณหภูมิเหมือนกันนี่แหละ ก็คือลูกปลาที่ออกมาสมบูรณ์แข็งแรง เดี๋ยวผมขยายความนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดมันร้อนจัดๆนะครับ ร้อนจัดๆเนี่ยปลาหางนกยูงจะมีปัญหาอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาที่สำคัญมากๆนั่นก็คือ กระดูกสันหลังของปลานะครับ จะมีความคดงอเนี่ยได้นะครับ ในช่วงฤดูร้อนนะครับ การที่ลูกมันออกมาในฤดูฝนนะครับ นั่นก็หมายความว่าลูกของมันก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของโครงสร้างนะครับ แล้วก็ แน่นอนว่ามันจะโตขึ้นมาได้เยอะกว่านะ เพราะว่ามันไม่ร้อนแล้ว มันไม่ร้อนจัดมากๆแล้วนะครับ ก็แล้วก็มันก็จะพยายามผสมพยายามออกลูกได้ง่ายขึ้นนะฮะ เนื่องจากเป็นฤดูผสมพันธุ์ของมันนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นข้อดีของหน้าฝนนะครับ ส่วนวิธีป้องกันอะไรเนี่ยเราก็ว่ากันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเนื้อหาในวันนี้ก็ คร่าวๆประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมมาสรุปนะครับ ให้ฟังแบบกระชับกระชับอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็สรุปเนื้อหาในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันเลย อย่างแรกนะครับก็คือการเตรียมตัวรับมือกับหน้าฝนนะครับทำยังไงบ้างนะฮะหน้าฝนนะเราก็ฝนตกปุ๊บเราเปลี่ยนน้ำปั๊บ อันนี้ก็จะช่วย save น้องปลาได้นะครับสำหรับใครที่เลี้ยง outdoor นะครับ สำหรับคนที่เลี้ยง indoor ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าเรื่องของฤดูกาลนะครับ ก็จะไม่ค่อย ส่งผลกระทบมากกับคนเลี้ยงในบ้านนะฮะแต่สำหรับคนที่เลี้ยงเยอะๆเลี้ยงนอกบ้านนะครับ ฤดูกาลเนี่ยจะส่งผลมากๆนะครับ อ่ะต่อไปนะครับก็คือวิธีการนะฮะข้อดีของหน้าฝนนะครับ นั่นก็คือผสมติดง่ายนะฮะลูกออกมาแข็งแรงนะครับ แล้วก็ปลาก็จะเลี้ยงง่ายสำหรับใครที่อยากเริ่มเลี้ยงใหม่ๆอะไรเงี้ยนะฮะหน้าฝนก็เป็นหน้าที่ตอบโจทย์นะครับ เพราะบางทีอันนี้จะส่งผลกับคนที่เลี้ยงในบ้านเนี่ยนะ เพราะว่าเมืองไทยมันร้อนมากๆใช่ไหมฮะถ้าเกิดหน้าร้อนแล้วเราก็ไม่ได้เปิดแอร์เลี้ยงปลาหรือว่าไม่ไม่ไม่ได้มีระบบระบายอากาศอะไรดีๆในบ้านนะครับ จะทำให้ช่วงหน้าร้อนเนี่ย ในอาคารอบอ้าวมากๆ แล้วก็ร้อนมากๆนะครับ ก็ให้ระมัดระวังตรงนี้เอาไว้ให้ด้วยนอกนอกจากที่ว่าแสงมันส่องเข้ามาโดนแล้วอะไรเงี้ยนะครับ คือบางวันอ่ะในในห้องอ่ะมันร้อนมากๆนะมันอบมากๆก็ระวังไว้ด้วยนะครับ ก็ สำหรับใน อี พี นี้ก็เป็นไงกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ แล้ว อี พี ถัดไปจะเป็นไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วก็เจอกันใน อี พี ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เอาละครับผม
Hear the night storm, yeah.